เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเกิดสถานการณ์ยื่นหมูยื่นแมวระหว่างฝ่ายไทยและกัมพูชาหลังมีรถบรรทุกสินค้าไทยจำนวน สิบสอง คันติดค้างอยู่ฝั่งกัมพูชาขณะเดียวกันชาวกัมพูชาและรถจักรยานยนต์ที่ตกค้างอยู่ฝั่งไทย เจ็ดสิบเก้า คันก็ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้ หลังการเจรจาระดับพื้นที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายความมั่นคงหน่วยประสานงานชายแดนและเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมชายแดนทั้งสองฝั่งในที่สุดทั้ง สองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงแลกเปลี่ยนการผ่านเข้าออกโดยฝ่ายกัมพูชายินยอมให้รถขนส่งสินค้าของไทยทั้ง สิบสอง คันเดินทางกลับเข้าฝั่งไทยขณะเดียวกันไทยก็อำนวยความสะดวกให้รถจักรยานยนต์และประชาชนชาวกัมพูชาที่ติดค้างได้เดินทางกลับสู่ฝั่งกัมพูชา ก่อนกลับมาปิดตามเดิมในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสำหรับในช่วงนี้จุดผ่านแดนถาวรทั้งสองด้านยังสามารถปล่อยให้ชาวไทยและชาวกัมพูชากลับบ้านได้แต่ยังไม่มีการอนุญาตให้ออกจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นปกติ